เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
รถเข้าใหม่นะครับ Nissan X-Trail นะครับ เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับผมหน้าใหม่แล้วรอจะจัดนะครับ เราได้รุ่น 2.5V กันเลยทีเดียวนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับ หน้าใหม่แล้วนะครับรอจะจัดโครงสร้างเดิมๆนะครับ ออปชันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ราคาป้ายแดงออกห้างโคตรแพงนะครับ คันนี้1,500,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับผม วันนี้ราคาตกลงมาเกินครึ่ง เกิน 60%กันเลยทีเดียวนะครับผม ราคาผมตั้งวันนี้ไม่แพงนะครับ 588,000 เท่านั้นเองครับ กับเจ้า Nissan X-Trail ปี 2020 คันนี้ เลขไมล์แท้เพียงแค่ 100,000 โลครับ ไฟหน้านะครับ เราได้ Daytime Running Light นะครับ ผมเปิดสูงต่ำอัตโนมัติเลยนะครับ กระจังหน้าเป็นรูปตัว V โครเมียมอย่างนี้แล้วนะครับ โลโก้ All New Design แล้วนะครับ โมเดิร์นแล้วไม่ล้าสมัยแล้วนะครับหล่อจะจัดเลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ได้สีดำแบบอมเทาๆนะครับ ชื่อสีเขาเรียกว่า Deep Irish Grey นะครับผมหล่อจะจัดนะครับผมคันนี้สภาพกริบเลยครับ เราได้ยางของ Bridgestone นะครับมาตรฐานระดับโลกเลยนะครับผมแม็กเดิมๆจากโรงงานหล่อๆแบบนี้นะครับและดิสเบรกคู่หน้าคู่หลังแบบนี้นะครับเบรกอยู่แน่นอนครับ ไฟท้ายของเจ้า X-Trail คันนี้นะครับเป็นไฟท้ายใหม่แล้วนะครับผมหล่อๆเลยนะครับเป็นรูป Arrow ลูกศรอย่างนี้นะครับไฟ LED สีแดงสดใสมากๆ มีโลโก้ระบุชัดเจน X-Trail Nissan นะครับผมสวยมากๆนะครับสีด้านหลังเดิมๆแน่นอน ที่สำคัญเราได้เป็นหลังท้ายแบบ automatic แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปสัมผัสอะไรเขาไม่ต้องใช้แรงอะไรเขานะเป็นระบบเปิดอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ ที่สำคัญเป็น 7 ที่นั่งที่ใหญ่มากๆนะครับผมสภาพเบาะหล่อๆเลยนะครับ จะเก็บของเยอะก็พับลงไปแบบนี้นะครับเรียดไปเลยนะครับ แล้วก็หรือว่าใครต้องการจะนั่งหลังอีกนะครับ มีผู้โดยสารมากกว่า 5 คนนะครับ ดึงขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ผมง่ายๆเลยนะฮะ smooth smooth แบบนี้แล้วก็นั่งได้เยอะแล้วนะครับ เก็บของได้เยอะแน่นอนนะครับ นี่ครับข้างล่างเปิดออกมาเก็บของได้อีกนะครับ ผมส่วนหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็ยางลงอะไหล่ด้านล่างอยู่ครบถ้วนนะครับสภาพเดิมๆแน่นอนนะครับ มาดูที่น็อตยึดกันเลยนะครับ ผมน็อตไม่เคยไขมันเลยนะฮะสภาพเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ผมไม่มีที่ติกันเลยดีกว่าคันนี้หล่อจัดนะครับ นี่นะครับน็อตยึดเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ผมถ่ายกันให้ดูแบบ real ๆชัดเจนนะครับ และที่สำคัญเวลาปิดนะครับ กดปุ่มปุ่มเดียวนะครับ คุณก็เข้าไปนั่งที่รถได้เลยครับ ไม่ต้องออกแรง ไม่ต้องมานั่งเสียเวลา คอยมานั่งปิดอะไรให้ยุ่งยากหรือเสียแรงกันเลยครับ ผมมานั่งที่ driver seat ของเจ้า Nissan X-Trail คันนี้แล้วนะครับ มองไปตรงไหนก็มีเสน่ห์นะครับผมทุกอย่างกิ๊บๆเดิมๆหมดเลยนะครับ สภาพแบบว่าไม่มีที่ติกันเลยดีกว่านะครับพวงมาลัยเห็นไหมครับโอ้โห มันไม่มีการรุ่ยการขาดของตัวด้ายนะครับ หนังดำเดิมๆเงาแวบเลยนะครับผมโลโก้นิสสันชัดเจน มีระบบ Cruise Control ด้วยนะครับ ควบคุมตรงนี้ได้เลย Multi Function พวงมาลัยที่ Steering Wheel เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ ดีไซน์ D shape ตัดดำนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะครับ สวยๆนะครับ เลขไมล์แท้ที่ 110,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เป็นระบบ Push Start Stop Engine แล้วนะครับ ผมไม่ต้องไขกุญแจให้เสียเวลานะครับ และหน้าจอเป็นระบบ Nissan Connect ให้เลยนะครับผมเทคโนโลยีดีแน่นอนนะสีสันสดใสแน่นอนนะครับ ปุ่มแป้นทุกอย่างนะครับให้ดูกันเต็มๆนะครับ ไม่มีการขาดหายของตัวปุ่มเลยนะครับ ไฟ LED สีส้มติดทุกปุ่มนะครับ ชัดเจนมากๆเลยนะครับแอร์เย็นเฉียบนะครับ ผมเปิดแค่ 24 ก็เย็นมากๆแล้วนะครับ ตัวจอนะครับ จอใหญ่ชัดเจนระบบ touch screen ไม่มีกระตุกนะครับ มีแบบ navigation built in ให้เลยนะครับ ใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับเชื่อมต่อบลูทูธไร้สายได้เลยครับ แล้วก็มีปุ่ม camera built in มาให้ด้วยนะครับ ผมกดเข้าไปนะครับ กล้องรอบคันติดขึ้นมาเลยนะครับนี่นะครับ จะมี bird eye view มุมบนนะครับ หรือจะเป็นกล้องท้ายนะครับ หมุนตามพวงมาลัยด้วยนะฮะสมมติว่าเราพวงมาลัยตรงเนี่ยแต่ว่าหมุนซ้ายเกินไปหนึ่งจังหวะจะบอกเลยนะครับ ว่าเราพวงมาลัยไม่ตรงนะครับเราก็คืนเข้ามาครับให้มันปลอดภัย 100%นะครับกดอีกทีนะครับคันนี้จะมีกล้องข้างให้เห็นด้วยนะครับ ผมจอดริมฟุตบาทไม่ต้องกังวลนะครับ ผมจอดห่างเกินไปจอดชิดกันไปนะครับ ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ เห็นได้เลยนะครับเห็นไหมครับ โคตรมีประโยชน์เลยครับผมชอบฟังก์ชันนี้มากๆนะครับกับกล้องที่แบบเห็นตัวล้อนะครับ ผมใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับรถสภาพเกียร์นะครับเข้ากันให้ดูเลยนะครับ เข้า R ก็จะกล้องติดเหมือนเมื่อกี้เนี้ที่ผมเห็นนะครับ ผมนี่เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ แดงเหลืองเขียวชัดเจนนะครับ ผมกล้องใช้งานได้ดีแน่นอนโครเมียมสภาพเกียร์โอ้โหหล่อจัดๆนะครับ ได้ปุ่ม auto brake hold มานะครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ มี LED ให้เห็นด้วยมีพอร์ตชาร์จ USB Type A มีพอร์ต AUX ให้นะครับ 12 โวลต์ให้มาหมดเก็บของตรงนี้ก็ได้ โอ้โห คันนี้ออปชันแม่งแบบว่าไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ออปชันให้แบบไม่กักเลยทีเดียวนะครับ สภาพเบาะมันดูกันเลยนะครับ มีรูระบายอากาศที่หลังที่ก้นให้นะครับ ผมหล่อๆเลยนะครับ ที่สำคัญเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ ผมไม่ต้องง้อเลยนะครับ ไม่ต้องรู้สึกเสียใจนะครับ คนนั่งข้างคนขับนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าเหมือนกันนะฮะปรับแบบสบายๆนุ่มนวลเลยนะครับ ไม่ต้องก้มให้ปวดหลังกันแล้วนะครับ สภาพคอนโซลหน้าครับการเดินได้โอ้โหหล่อจะจัด ไม่มีรุ่ยไม่มีขาดเลยนะครับ หล่อมากๆเลยนะครับโอ้โหคันนี้สวยมากๆ สภาพข้างหน้าให้ผมให้ A บวกๆเลยดีกว่านะครับ ไปดูสภาพข้างหลังกันต่อครับ เข้ามานั่งที่ห้องผู้โดยสารตอนหลังเจ้า X-Trail แล้วนะครับ คันนี้มันเข้าใจเลยว่าทำไมคนหลาย ๆ คนสนใจตามหา เพราะว่ามันนั่งสบายมันใหญ่ในราคาที่ประหยัดนะครับผมมาดูสภาพเบาะกันเลยนะครับ คันนี้เบาะกิ๊บคลิปเดิมๆไม่มีรอยนะครับมี ISOFIX ซ้ายขวาเลยนะครับ ใส่คาร์ซีทได้นะครับ ผมสวยงามมากๆนะครับ ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับ ได้แอร์หลังซ้ายขวาด้วยนะครับ ผมไม่ต้องง้อเลยนะครับ คนนั่งซ้ายก็ได้แอร์ คนนั่งขวาก็ได้แอร์ จะเปิดปิดก็ หมุน scroll wheel ตรงกลางนะครับ ผมง่ายๆเลยนะฮะมีไฟด้านบนให้ด้วยนะครับ ผมไม่ต้องกลัวมืดมองเห็นกันแน่นอนนะครับเพดานสะอาดสวยๆเลยนะครับ คันนี้นะภายในผมให้ A บวกบวกแน่นอนนะครับ สภาพเดิมๆ สวยจะจัดเจ้าของเก่ารักษารถโคตรดีนะครับผมเดี๋ยวไปดูโครงสร้างกันต่อครับ มาดูโครงสร้างรถของเจ้า X-Trail เลยนะครับ หน้าคนขับนะครับ ผมบานคนขับเม็ดอาร์คเดินตรงนะครับ ผมอยู่ครบถ้วนหมดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูหลังขวากันเลยนะครับ เปิดให้ดูกันแบบเรียวๆนะครับ ไม่มีการหลอกกันนะฮะ รถของเรารับประกันโครงสร้างอยู่แล้วนะครับ โอ้โหหล่อจัดๆนะครับ ดูอย่างนี้รู้เลยว่ารถสวยแน่นอนนะครับ ไปดูข้างซ้ายกันต่อครับ มาดูนะครับ ผมหลังซ้ายนะครับ โอ้โหเม็ดอาร์คเดินตรงนะครับ กลมแบนเรียบนะครับ ผมสวยงามมากๆนะครับ เดิมๆแน่นอนนะครับ ผมมาดูหน้าซ้ายกันเลย มาสุดท้ายนะครับ เปิดให้ดูทุกบานนะครับ สภาพโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับไม่มีการหลอกกันนะครับผมสภาพรอบคันดีแล้วผมพาไปดูสภาพใต้ฝากระโปรงกันต่อครับมาดูสภาพใต้ฝากระโปรงกันเลยนะครับห้องเครื่องเดิมๆแน่นอนนะครับมาดูน็อตยึดด้านซ้ายนะครับไม่มีการไขมาแน่นอนนะครับเดิมๆนะครับผมน็อตนงน็อตในเดิมหมดนะครับแผ่นเพลทเดิมๆจากโรงงานแน่นอนชุดหมวโช้คนะครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนเลยนะครับไม่มีการย้อมแมวไม่มีการโดนชนมาแน่นอนนะครับคานหน้านะครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนนะครับคานหน้าเดิมๆแน่นอนนะครับชุดหมวโช้คด้านขวาน็อตไม่เคยไขเลยนะครับน็อตด้านขวาน็อตยึดฝากระโปรงเดิมๆนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับผมสติ๊กเกอร์ Caution Attention Aircon อยู่ครบตะเข็บเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คครบเลยนะครับผมคันนี้สรุปเลยนะครับโครงสร้างไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับรอจะจัดนะครับรถมือเดียวนะครับสวยมากๆครับสรุปกันนะครับกับเจ้า X-Trail รุ่น 2.5V นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 10,000 บาทก็รับรถไปได้เลยนะครับผมดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% นะครับผมผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปีกันเลยทีเดียวนะครับหรือใครสนใจซื้อสดไม่ต้องเสียแวต 7% นะครับไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเติม 7% เลยนะครับราคานี้เลยนะครับผม 588,000 นะครับและที่สำคัญนะครับหลังรับรถไปแล้วนะครับเรามี warranty รับประกันเครื่องเกียร์นะครับผมซ่อมศูนย์ด้วยนะครับเป็นรถนิสสันเข้าสู่นิสสันอะไหล่แท้แน่นอนรับประกัน 1 ปี 30,000 กิโลกันเลยทีเดียวนะครับ จุกๆกันเลยนะครับซ่อมศูนย์แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครลังเลอยู่นะอยากให้มั่นใจเชื่อใจไว้ใจกับรถบ้านคุณชวลิตได้เลยนะครับใครสนใจได้ X-Trail คันนี้นะครับจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับผมหรือว่าโทรเข้ามาโดยตรงก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมีทางแอดมินผู้ใจดีๆดูแลคุณแน่นอนครับ